เรากลับมาคุยกันต่อค่ะ ช่วงนี้เราบอกว่าความหวังประเทศไทยอยู่ที่การบินเนาะ เมื่อวานเราคุยกับโกจงก็บอกว่าอยากมีไฟเที่ยวบินเพิ่มมากขึ้น นั่นเป็นอีกมุมหนึ่งจะทำได้แค่ไหนไม่รู้ เพราะว่าต้นทุนการขนส่งเพิ่ม ราคาตั๋วเครื่องบินก็เพิ่มขึ้น ล่าสุดการบินไทยก็ประกาศออกมาแล้วใช่ไหมคะ แต่ในวันนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ถูกหยิบมาพูดถึงกันมากขึ้นนั่นก็คือเรื่องของการพิจารณางบประมาณในสภาก็ต้องรอลุ้นว่าจะไปยังไงกันดี เพราะเราจะพูดกันอยู่เสมอว่าประเทศไทยเนี่ยน่าเสียดายโครงสร้างของเราเนี่ยต้องยอมรับว่ามีเงินเดือนประจำเยอะ แต่มันมีตัวเลขตัวนึงค่ะ ที่เขาประกาศและหยิบออกมาน่าสนใจนั่นก็คือว่าถ้าปล่อยไปอย่างนี้โครงสร้างในการบริหารจัดการในการพัฒนาประเทศของเราเนี่ยจะจะยากมากขึ้น เนื่องจากงบประมาณส่วนใหญ่อยู่ในมุมของอะไรนะ ราชการบำเหน็จบำนาญซึ่งมีอัตราโตขึ้นเรื่อยๆ โครงสร้างแบบนี้หลายๆประเทศเองก็ท้าทายและต้องปรับตัวเหมือนกันนะคะ แต่มันมีกฎหมายบางอย่างที่เพิ่มขึ้นแล้วแล้วก็ทำให้เราต้องท้าทายและปรับตัวคือ พี ดี พี เอ สิทธิส่วนบุคคล ข้อมูลส่วนตัวของเราที่กฎหมายออกมาคุ้มครอง เราคุยกันหลายมิติ แต่วันนี้มิตินี้สำคัญจริงๆ เพราะไทยยังพึ่งท่องเที่ยว เราจะคุยกับนักกฎหมายที่คลุกคลีกับเรื่องของการบิน เข้าใจดีว่าการบินเป็นเรื่องละเอียดอ่อน เรื่องของน่านฟ้าเนาะ ก็จะมีลักษณะการดูแลอย่างหนึ่ง เวลาเราจะบินเราต้องแจ้งข้อมูลอะไรบ้าง แล้วคนทำธุรกิจการบินล่ะ เขาต้องปรับตัวอย่างไร เราคุยกับท่านนี้เลยค่ะ ดอกเตอร์ สิทธินัยนะคะ หรือคุณนายที่เราเรียกกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ปุ้มครับยินดีมากเลยครับ
วันนี้ชวนให้มาคุยกันตอนเช้าๆ แหมเบื้องหลังตึกสวยมากเลย ต้องถามเลยค่ะ
อ๋อ
<laughs> วันนี้ตำแหน่งอะไรคะ ขอประทานโทษ
วันนี้ตำแหน่งอะไรวันนี้ตำแหน่งเป็นเอ่อเฮดนะครับหัวหน้าฝ่ายครับ อยู่ในฝ่ายกำกับการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์องค์กรแต่จริงๆหน้าที่ที่ได้รับแต่งตั้งตามที่กฎหมายกำหนดก็คือเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ ดี พี โอ นะครับที่ นัก Privacy จะรู้จักกันดีที่กฎหมายกำหนดของการบินไทยแล้วก็เป็น ดี พี โอ ของบริษัทไทยสมายซึ่งเป็นบริษัทลูกอีกบริษัทหนึ่งด้วยครับผม
ดร.สิทธินัย จันทรานนท์นักกฎหมายด้านการบินวันนี้เราขอเรียกท่านแบบนี้ เพราะว่าท่านต้องเชี่ยวชาญไม่เชี่ยวชาญไม่ได้แล้ว เพราะกฎหมายมาแล้ว อยากบอกอะไรกับมุมการบินที่เรามักไม่ค่อยได้ยิน เราจะได้ยินอะไรนะ พี ดี พี เอ กับ เอส เอ็ม อี พี ดี พี เอ กับการใช้ชีวิต แต่เราทุกคนที่ใช้ชีวิตก็ต้องบินด้วย ต้องรู้อะไรคะ เชิญค่ะ
ครับผมก็ขอขอเรียนท่านผู้ฟังอย่างนี้นะครับ พี ดี พี เอ ก็เป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลของพวกเราทุกคนนะฉะนั้นนะ ข้อมูลส่วนบุคคลคืออะไรก็คือข้อมูลที่ระบุ ระบุตัวบุคคลได้ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลนะครับหมายเลขบัตรประชาชนหมายเลขโทรศัพท์มือถืออีเมล address ของเราหรือว่า ไอ พี address ที่เราใช้คอมพิวเตอร์หรือใช้โทรศัพท์มือถือเข้าไปในการสื่อสารต่างๆใน channel ต่างๆนะครับทีนี้ข้อมูลส่วนบุคคลตัวนี้เนี่ยตอนนี้กฎหมาย พี ดี พี เอ นะครับออกมาคุ้มครองแล้วว่าการที่จะเก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยเนี่ยนะครับ จะต้องดำเนินการตามที่กฎหมายกำหนดก็คือว่าจะต้องมีความยินยอมบ้างละนะครับหรืออาจจะต้องมีการ มีฐานกฎหมายอย่างอื่นนะครับที่ที่มารองรับเช่นอาจจะมีฐานสัญญานะครับฐานการดำเนินการในทางกฎหมายหรือฐานเพื่อประโยชน์อันชอบธรรมอะไรประมาณนี้นะครับทีนี้พอมาในส่วนการบินเนี่ยนะครับพี่ปุ้มผมเรียนอย่างนี้ก็คือว่าการบินเนี่ยเราเกี่ยวข้องกับข้อมูลของนะเอาเอาเป็นว่าลูกค้าก่อนเลยหน้าบ้านก่อนเลยเราเกี่ยวข้องกับข้อมูลของลูกค้านะลูกค้ามาทำการจองที่นั่งเราเนี่ยเข้าไปในระบบเนี่ยเขาจะมีระบบสำรองที่นั่งที่อยู่ในระบบที่เราใช้บริการเนี่ยนะครับเรียกว่า พี เอ็น อาร์ ตัว พี เอ็น อาร์ หรือ Passenger Name Record นะ เวลาเข้ามา Record เนี่ยเวลาพี่ปุ้มไปจองตั๋วเครื่องบินเนี่ยนะครับเขาก็จะถามชื่อนามสกุลนะครับบางครั้งก็จะถามวันเดือนปีเกิดหรือถ้าใช้บัตรเครดิตซื้อนะครับก็จะมีการถามบัตรเครดิตหนึ่งครั้งนะครับแล้วหลังจากนั้นบัตรเครดิตก็อาจจะ ข้อมูลก็อาจจะถูกลบไปอันเนื่องมาจากกฎเกณฑ์ทางด้านการเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่แหละครับข้อมูลเหล่านี้ถูกเก็บอยู่ในระบบของสายการบินนะและนะครับข้อมูลจะถูกส่งผ่านนะครับไป <coughs> ไปโดยกระบวนการนะไปจนถึงการให้บริการที่สนามบินจนกระทั่งออกบัตรที่นั่งนะครับและจนกระทั่งผู้โดยสารเดินทางถึงปลายทางอันนี้เป็นในส่วนของหน้าบ้านที่ข้อมูลของเราจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับการบินนะ เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อเกี่ยวข้องกับการบินเนี่ยข้อมูลก็จะถูกเก็บไว้อยู่ในระบบนะครับอ่ะอันนี้พูดง่ายๆเรามองภาพภายในประเทศเอาแค่นี้ต้นทางปลายทางกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพหาดใหญ่ก็แค่นี้ก็ก็ถูกเก็บไว้ก็จบ แต่เรื่องของการบินนะครับนะคิดว่าห้องการสนทนาห้องนี้เคยมีการคุยกันมาเยอะแล้วเราไม่ได้ทำการบินเฉพาะภายในประเทศเราทำการบินระหว่างประเทศด้วยโดยเฉพาะการบินไทยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กฎหมาย Privacy เนี่ยมีต้นกำเนิดที่การบินไทยจะต้องปฏิบัติตามก็คือมาจาก ตัว จี ดี พี อาร์ หรือ General Data Protection Regulations นะครับ กฎหมายตัวนี้พูดหลายเรื่องนอกจากการเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยซึ่งเรียกรวมๆกันว่า processing หรือการประมวลผลแล้วเนี่ย ยังมีการพูดถึงการโอนข้อมูลระหว่างประเทศด้วย แปลว่าต่อไปนี้เนี่ยข้อมูลที่อยู่บนเครื่องบินเนี่ยต่อไปถ้าส่งไปถึงสนามบินปลายทางแล้วมีผู้รับปลายทางเนี่ยถ้าปลายทางไม่มีความปลอดภัยในเรื่องกฎหมายในทำนองเดียวกันนะก็ก็ ก็เขาก็มีมาตรการที่จะต้องให้ทำอีกเยอะแยะเลยนะครับให้รัดกุมเลยนะครับสร้างมาตรการเช่นการสร้างกฎเกณฑ์ขององค์กรขึ้นมาการ การกำหนดให้ต้องมีการใช้ใช้สัญญามาตรฐานหรือถ้าประเทศปลายทางมีมีกฎหมายที่รองรับอยู่แล้วนะครับนะอันนี้ก็อาจจะได้รับการยกเว้นก็ถือว่ามีมีมาตรการที่เข้มข้นพอๆกันนะเพราะฉะนั้นกฎหมาย พี ดี พี เอ ส่วนหนึ่งนะครับที่เราเคยได้ยินมาเนี่ยที่ถือกำเนิดขึ้นหรือถูกร่างขึ้นเนี่ยอันเนื่องมาจากผมเรียนพี่ปุ๊บอย่างนี้ครับว่าเข้าใจว่าการบินเนี่ยเป็นเป็น จุดกำเนิดสำคัญหรือแรงแรงบันดาลใจสำคัญ เพราะเมื่อกี้ผมพูดถึง พี เอ็น อาร์ พี เอ็น อาร์ เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็น directive หรือว่าเป็นกฎหมายแม่บทแนบท้ายตัวกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ของยุโรปและเขาก็พูดถึงเรื่อง พี เอ็น อาร์ นี้โดยเฉพาะ ก็แสดงว่าเขาให้ความสำคัญกับการส่งและโอนข้อมูลออกนอกสหภาพยุโรปนะ ทีเนี้ยการโอนเนี่ยอย่างอย่างสมมติมาประเทศไทยถ้าหากข้อมูลของบุคคลซึ่งเดินทางทางอากาศมาถูกส่งมาที่ประเทศไทยและประเทศไทยเราไม่มีมาตรการในการรักษาความปลอดภัยที่คล้ายกันไม่มีระบบกฎหมายที่คล้ายกัน มันก็เกิดข้อสันนิษฐานว่าอ้าวแล้วข้อมูลโอนมาปลายทางจะไปถูกกระทำอย่างไรเนี่ยอันนี้มันก็เกิดมันก็เกิดคำถามได้เพราะฉะนั้นถ้าประเทศปลายทางมีกฎหมายที่เทียบเท่ากันอย่างเช่น พี ดี พี เอ เนี่ยนะครับอันนั้นเนี่ยถ้าว่าโดยหลักการแล้วเนี่ยต่างประเทศเขาก็จะเกิดความรู้สึกว่ามั่นใจว่าข้อมูลของเขาโอนมาได้รับการคุ้มครองเพราะฉะนั้นกฎหมาย พี ดี พี เอ นะครับ ก็นอกจากจะเป็นการคุ้มครองข้อมูลของพวกเราในในประเทศด้วยแล้วก็ยังมี ผมใช้คำว่าอานิสงส์แล้วกันนะครับเป็นเรื่องของการรองรับนะรองรับการโอนข้อมูลส่วนบุคคลระหว่างประเทศด้วยนะครับในเรื่องของการบินครับยกเว้นว่ามี ก็เบื้องต้นคร่าวๆอย่างนี้ก่อนครับผม
สมเป็นนักกฎหมายนะคะพูดจาแบบว่าชี้แจงพวกเราอย่างนักกฎหมายเลยจริงคุยสบายๆก็ได้
ครับ
เพราะว่าผู้ฟังส่วนใหญ่เราอยู่ในกรุงเทพและทั่วประเทศเพราะเราออกอากาศที่
ต่อ
หนึ่งร้อยสองจุดห้า และอีก สามสิบกว่าสถานีในเครือกองทัพอากาศ ถามดร.สิทธินัยดีกว่าว่าเอ่อเราปฏิเสธไม่ได้ว่าพอหมดโควิดโควิดเริ่มซาเนี่ยทุกคนก็อยากบิน การเดินทางเริ่มกลับมามากขึ้น แต่อีกมุมหนึ่งก็ไม่ง่าย เขาบอกไม่กลับไปเหมือนเดิมหรอก ไม่เหมือนแน่ๆคือค่าตั๋วเครื่องบินมันเปลี่ยนไปละ อะไรนะ low cost airline ก็คงจะหายไป รวมทั้งการส่งต่อข้อมูลที่เราเคยให้ไป เมื่อก่อนไม่ใช่ออนไลน์ การเก็บข้อมูลอาจจะไม่ได้เก็บง่ายขนาดนี้แล้วนำไปวิเคราะห์ต่อได้ มันเป็นทั้งคุณทั้งโทษ แล้วมันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลของเรา เป็น access ของเรา ถามต่อเลยค่ะ ที่พูดไปทั้งหมด ถ้าย่อให้ฟังง่ายๆ มากขึ้นในเวลาที่มีอยากบอกอะไรกับหัวข้อที่เราตั้งว่า พี ดี พี เอ กฎหมายคุ้มครองสิทธิส่วนบุคคล ซึ่งเราก็มีการเชิญผู้รู้เรื่องนี้มาคุยให้ฟังเป็นระยะระยะในทุกๆเดือนอยู่แล้ว แต่วันนี้อยากฟังในมุมการบิน เชิญต่อเลยค่ะ
ครับผมครับก็ก็เรียน อาจจะดูแบบเป็นวิชาการเกินไปนะครับเอาเป็นความจริงก็คือว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับนะต่อไปนี้เนี่ยเวลาขึ้นเครื่องบินเนี่ยนะครับ ท่านจะได้รับตั๋วโดยสารซึ่งเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ออกมาเป็นตั๋วเป็นฉบับฉบับเหมือนสมัยก่อนเหมือนตั๋วรถเมล์รถรถทัวร์อะไรอย่างนั้นสมัยก่อนเป็นแบบนั้นแต่เดี๋ยวนี้เรามันเป็นตั๋วอิเล็กทรอนิกส์หมดแล้วนะนึกออกไหมเวลาเราจองเราก็จองผ่านแพลตฟอร์มอินเทอร์เน็ตมือถือและเวลาตั๋วที่ส่งมาเนี่ยก็จะส่งมาที่โทรศัพท์มือถือเราเลย นั่นแหละครับนะเดี๋ยวนี้ข้อมูลส่วนบุคคลมันส่งผ่านโดยระบบอิเล็กทรอนิกส์ อันนั้นเนี่ยเมื่อ เมื่อมันมีประโยชน์มันก็มีโทษพอสมควรเหมือนกันนะครับก็เรียนอย่างนี้เพราะในเมื่อมันไปได้เร็วสะดวกสามารถ identify ตัวตนเราได้อย่างชัดเจนรวดเร็วอันนี้ต้องต้องมอบประโยชน์ให้กับเขาตรงนี้นะครับนะแล้วก็เกิดความแม่นยำในการให้บริการ แต่ในขณะเดียวกันความเป็นตัวตนนั้นก็อาจจะถูกขโมยได้นะครับอันนี้พูดถึงในแง่ความเป็นจริงท่านพี่น้องประชาชนอาจจะเคยได้ยินคำว่าข้อมูลถูกแฮ็กถูกไหมครับนะข้อมูลรั่วไหลข้อมูลหลุดออกไปนะซึ่งถ้าหากว่าหาวิธีป้องกันแก้ไขไม่ทันเนี่ยนะครับคนร้ายหรือคนที่ไม่ประสงค์ดีต่อเราเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเอาข้อมูลของเราออกไปใช้ได้นะนี่ก็คือนี่ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในโลกความเป็นจริงในปัจจุบันนี้ในโลกดิจิทัลนะเพราะฉะนั้นนะครับนะกฎหมายฉบับนี้จึงต้องออกมานะครับเพื่อปกป้องนะเพื่อเพื่อให้ทันกับเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับที่เปลี่ยนแปลงไปที่ข้อมูลมันสามารถที่จะเดินทางไปได้อย่างรวดเร็วนะ ทีนี้เวลาเราเดินทางเนี่ยเราให้ข้อมูลกับสายการบินนึกออกไหมครับนะไม่ว่าจะเป็นทาง call center หรือไม่ว่าจะเป็นทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยข้อมูลถูกใส่เข้าไปในระบบครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสายการบินเนี่ยถ้าตามกฎหมายฉบับนี้แล้ว พี ดี พี เอ เนี่ยเขาต้องมีวิธีการในการเก็บรักษาข้อมูลของเราอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งการบินไทยตอนนี้นะครับก็ทำทางเรื่อง พี ดี พี เอ มาสักพักหนึ่งแล้วนะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ทำต่อยอดมาจากตัว จี ดี พี อาร์ ที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะทีเนี้ยนะครับถ้าเกิดว่าสายการบิน handle ไม่ดีหรือว่าดูแลข้อมูลของเราไม่ดีเกิดการรั่วไหลและเราเสียสิทธิ์นะครับทำให้เราเกิดความเสียหายนะครับก็มีโทษตามกฎหมาย พี ดี พี เอ นะตั้งแต่โทษปรับเลยนะครับนะและถ้าหากว่าเป็นการเจตนาเอาข้อมูลออกไปเปิดเผยก็มีโทษถึงจำคุกด้วยเช่นกัน และถ้าเป็นข้อมูลอันนั้นข้อมูลยังเป็นแบ่งเป็นข้อมูลธรรมดาหรือข้อมูลอ่อนไหวของเรา เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่าข้อมูลธรรมดามันคืออะไรและข้อมูลอ่อนไหวคืออะไร ข้อมูลธรรมดาก็เป็นข้อมูลของเราที่เป็นตัวตนของเราเนี่ยแหละฮะชื่อนามสกุลหมายเลขพาสปอร์ตวันเดือนปีเกิดเหล่านี้เป็นข้อมูลธรรมดาทั้งสิ้นนะครับนะ แต่พอเวลาเราใช้บริการสายการบินแล้วเนี่ยสายการบินอาจจะ อาจจะทราบเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเราอันเนื่องมาจากการให้ข้อมูลของเราหรืออันเนื่องมาจากที่เราสั่งบริการพิเศษนะ นะกฎหมายนะครับมีพูดถึงเรื่องข้อมูลที่เป็นข้อมูลชนิดพิเศษด้วยเช่นกัน แล้วทำไมต้องแยกเป็นธรรมดากับพิเศษ ก็เพราะว่าถ้าหากว่าข้อมูลพิเศษเนี่ยถ้าหลุดไปเนี่ย นะครับความเสียหายมันจะมากกว่าความเป็นตัวตนของเราเนี่ยจะถูกขโมยออกไปมากกว่าอ่ะผมยกตัวอย่างเช่นอะไรครับพี่ปุ้มก็อย่างนี้นะคือว่าอย่างสมมติว่าเวลาเราสแกนลายนิ้วมือเข้าไปในมือถือเนี่ยเนี่ยลายนิ้วมือของเราเนี่ยมันเป็นอัตลักษณ์ของเราคนเดียวถูกต้องไหมครับนะเหมือนนะอันนี้อันนี้อันนี้ชัดเจนที่สุดนะหรือแม้กระทั่งนะครับนะ ลึกกว่านั้นที่กฎหมายพูดถึงอาจจะมีข้อมูลอย่างอื่นข้อมูลศาสนานะถูกกำหนดให้เป็นข้อมูลชนิดพิเศษ ทำไมต้องกำหนดเช่นนั้นเพราะกฎหมายแม่แบบเนี่ยเขาบอกว่านะถ้าหากว่าไปรู้ล่วงรู้ความว่าเขานับถือศาสนาอะไรก็เดี๋ยวก็จะเกิดการทะเลาะวุ่นวายกันเพราะนั้นศาสนาก็ก็ก็เลยถูกกำหนดว่าให้เป็นข้อมูลเนี่ย
อืม
ถ้าหากจะเอาไปเนี่ยก็จะต้องได้รับ การยินยอมนะอย่างชัดแจ้ง
ค่ะ
ทีเนี้ย
อืม
ข้อมูลเหล่านี้บางทีเขาไม่ได้ให้แต่บางทีเวลาเขาสั่งอาหารถูกไหมครับนะเราก็จะรู้ทันทีนะว่าเขานับถือศาสนาอะไร
ค่ะ โอ้ เนาะเออเราเราลืมคิดเนาะตายละ
นะมัน ใช่ ใช่ครับพี่ฮะ
อืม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 
และและโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีข้อมูลอย่างนี้ครับข้อมูลชนิดพิเศษรวมถึงข้อมูลสุขภาพด้วย เวลาเราเดินทางเครื่องบินเนี่ยมันมีเหตุการณ์อะไรที่จะเกิดขึ้นกับเราได้เยอะแยะมากมายถ้าเราไปเจ็บป่วยบนเครื่องบินนะครับนะหรือแม้กระทั่งเราขอวีลแชร์ขอที่นั่งสำหรับคนที่มีข้อจำกัดทางด้าน <laughs> การเคลื่อนไหวในทางร่างกายเห็นไหมครับสายการบินก็จะถามเราว่าเอาตกลงจะเอาวีลแชร์ไปทำอะไรคุณเป็นอะไร เนี่ยแหละฮะต้องมีการซักอาการเจ็บป่วยแล้ว อาการเจ็บป่วยตามมาตรา ยี่สิบหก ของพรบเนี่ยกำหนดว่าสุขภาพเนี่ยเป็นข้อมูลชนิดพิเศษ เพราะฉะนั้นสายการบินก็จะต้อง handle ข้อมูลของเราอย่างเป็นพิเศษแล้วนะครับอย่างนี้เป็นต้นครับเพราะฉะนั้นประชาชนควรระวังอะไรก็ในเมื่อมอบข้อมูลให้กับสายการบินก็ต้องไว้ใจเขาเพราะมีกฎหมายดูแลเขา แต่ตัวเราเองเนี่ยก็ไม่ควรที่จะเอาข้อมูลของเราไปเปิดเผยถ้าท่านถ้าท่านเปิดเผยเองก็เท่ากับว่าท่านยินยอมด้วยตัวเองกฎหมายก็เอาผิดอะไรสายการบินไม่ได้ boarding pass คือสิ่งที่เราจะ ต้องได้ตอนขึ้นเครื่องบินอันนี้พูดถึงนะ boarding pass คือคือเหมือนเวลาเช็คอินแล้วมันจะมีออกมาว่าบัตรที่นั่งของเราอะไร ในนั้นมี คิว อาร์ code มีชื่อเราอย่าไปโชว์นะครับอย่าไปโชว์เพราะ ถ้าอ่าน คิว อาร์ code ถ้าเห็นชื่อ เดี๋ยวนี้คนที่เก่งๆเนี่ยรู้เลยว่าเราเกิดวันที่เท่าไหร่เพราะมันอยู่ในระบบฐานข้อมูลที่ผมอธิบายมาตั้งแต่แรก
ค่ะ
ฮะเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นอ่านเริ่มต้นอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังก็คือเราต้องไม่เปิดเผยข้อมูลของเราด้วยตัวเองเพราะนี่มันคือการที่เปิดโอกาสให้คนอื่นเห็นโปรไฟล์นะเห็นประวัติเราหมดเลยครับผมฮะประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
หรือ
ประมาณนี้เนาะแต่ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นว่าบางเรื่องรายละเอียดเนี่ยเราลืมมองข้ามด้วยซ้ำไปเราปฏิเสธไม่ได้ว่าโลกนี้ศาสนาก็เป็นคำหนึ่งความเชื่อความเข้าใจความศรัทธาก็เป็นจุดเปราะบางด้วยเหมือนกันเราเห็นความขัดแย้งในบางประเทศจากเรื่องตรงนี้ก็ยังคุกรุ่นอยู่ใช่ไหมคะ
มี ใช่ครับ ครับ ใช่ ใช่ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเวลาเดินทางเนี่ยเราไม่มีชาติศาสนาเพราะว่าเราเราทุกคนเดินทางได้เท่าเทียมกันหมดคุณเป็นผู้โดยสารธุรกิจบริการไปจ่ายตั๋วสายจ่ายสตางค์คุณก็บินได้คุณมีการยืนยันจากประเทศนั้นๆเพียงแต่จะมีกฎหมายกั้นนิดนึงว่าคนจากประเทศนี้เดินทางได้กี่ประเทศวีซ่าประเทศนี้เดินทางได้กี่ประเทศเพราะฉะนั้นเมื่อวานพี่กวีถึงได้ย้ำว่าต่อไปคนถือวีซ่าประเทศไทยเนี่ยพราวนะเพราะวันนี้เราเดินทางได้เกือบทุกประเทศทั่วโลกแล้วแต่ขึ้นอยู่กับว่ามีเส้นทางการบินหรือเปล่าอาจจะต้องไปต่ออีกประเทศหนึ่งถามดร.สิทธินัยต่อเลยค่ะพอเป็นแบบนี้เนี่ยข้อมูลความละเอียดอ่อน
ใช่ครับ ครับ อืม
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราให้ไปแล้ว ธุรกิจการบินละเมิดเราหรือเราให้ไปแล้วมันกลายเป็นประโยชน์ที่เราควรจะเรียกร้องได้ค่าตอบแทนอะไรแบบนี้อยากรู้จังเลยช่วยบอกเราหน่อยค่ะ
คือคืออย่างนี้นะครับนะถามว่าเคสหรือว่าการขโมยหรือว่าการลักลอบใช้ระบบเพื่อเพื่อเข้าไปใช้บัญชีของคนอื่นมันมีอยู่ไหมในโลกแห่งความเป็นจริงมีนะการละเมิดความเป็นส่วนตัวเกิดขึ้นในหลายๆกรณีได้หลายๆกรณีนะครับไม่ว่าจะเป็นเกิดจากบุคคลเองเอาข้อมูลไปเปิดเผย เช่นสมมุตินะครับสมมุติอันนี้อันนี้ผมคิดถึงเคสที่ผมเคยเห็นนะในต่างประเทศเนี่ยพนักงานเช็คอินเนี่ยนะ เขาจะเห็นหมดทุกสิ่งอย่างเห็นแม้กระทั่งชื่อ number โทรศัพท์ของเราหรือแม้กระทั่งอะไรก็ตามที่เราสั่งทานบนเครื่องเขาจะเห็นหมด ทีนี้ถ้าพนักงานเช็คอินเนี่ยกระทำไม่ถูกต้องโดยเอาแอบเอาข้อมูลไปใช้สมมุตินะครับ โดยไม่ว่าจะเป็นทางชอบหรือไม่ชอบคือแอบคัดลอกข้อมูลส่วนบุคคลไปเนี่ยแหละฮะนี่มันก็คืออันตรายแล้วนะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องสอนพนักงานของเราว่านี่ไม่ได้นะนี่เป็นลูกค้าและถ้าหากทำเกิดความเสียหายขึ้นมาโทษมันคือจำคุกนะอันนี้ยกตัวอย่างเป็นต้นนะครับอันนี้ในมิติแรกก็คือเกิดจาก human เลยเกิดจากคนเลยคนที่ทำให้เกิดการรั่วไหลนะทีนี้มันก็มีมิติอื่นเช่นเดียวกันนะครับเช่นการรั่วไหลอาจจะเกิดขึ้นจากนะ ตัวระบบเองนะก็คือตัวระบบเนี่ยมันมันถูกสร้างมาถูกออกแบบมาอาจจะเป็นระบบเก่าหรือเป็นระบบที่ ซื้อมาถูกๆสมมุตินะครับนะก็ไม่ได้มีกุญแจนะให้พี่ภาพให้พี่ปุ้มเห็นด้วย
แต่ฟังแล้วสะท้อนเลยซื้อมาถูกๆเพราะระบบระบบออนไลน์เนี่ยก็มีการลงระบบหลายระดับเนาะอยู่ที่สตังค์ด้วยต่อเลยค่ะ
ใช่ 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 เนี่ยอย่างผมเข้ารายการกับพี่ปุ้มเนี่ยอย่างสมมติว่าผมว่าผมจะเข้าได้พี่ปุ้มต้องกดรับอะไรอย่างเงี้ยสมมตินะช่าง
อ่า
กดรับอะไรอย่างนี้เป็นต้นนี่ถ้าระบบเราไม่ secure ระบบเราเปิดประตูให้คนอื่นเข้ามาได้เนี่ยครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็นช่องทางแห่งการรั่วไหลของการข้อมูลด้วยเช่นเดียวกัน
อืม
ประการที่สามนะครับนะ ถึงแม้ว่าคนไม่ได้ทำนะครับระบบก็แข็งแรงแล้วแต่แฮกเกอร์ที่เก่งๆแฮกเกอร์ที่เก่งๆก็คือพวกการโจรกรรมข้อมูลน่ะเดี๋ยวนี้ มีนะครับนะแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ย สองสาม ปีเนี่ยเราทำงานที่เรียกว่า work from home ถูกไหมครับเราจะทำงานออนไลน์
ค่ะ
เราก็จะเปิดระบบไว้ตลอดเวลาเนี่ยฮะเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นเนี่ยทำให้แฮกเกอร์นี่ก็ทำงานด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ก็คือเขาก็รู้ว่าคนก็ไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้เขาก็แอบมาขโมยข้อมูลคือคือคนที่เก่งอะนะครับผมก็ไม่รู้เขาทำยังไงเพราะว่าผมเป็นนักกฎหมายนะ
อือฮึ
เขาสามารถที่จะมาสะเดาะ
ด็อกเตอร์ไม่ได้เป็นนักแฮกเนาะ
ไม่
เขาจริงจริง
ทำไม่เป็นเลยครับ
จริงๆต่างประเทศเนี่ยเขามีนักแฮกสายขาวด้วยนะคะ บางธุรกิจบริษัทใหญ่ๆเนี่ยก็จะจ้างนักแฮกสายขาวเนี่ยมาช่วยกันดูว่าระบบที่มีเนี่ยถ้าถูกเจาะจะเจาะได้แบบไหนบ้างเพื่อมาออกแบบกันนั่นนั่นล้ำไปกว่าอันนั้นแต่อันนั้นเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่เชื่อมโยงจากกฎหมาย
นั่นน่ะสิเนี่ย อืม อืม
พี ดี พี เอ นี่แหละที่จะป้องกันกลับมาหัวข้อเราต่อในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ประมาณไม่ถึงสิบนาทีอยากบอกอะไรเชิญค่ะ
อ๋อ อยากบอกอะไรก็อยากบอกว่านะครับกฎหมายฉบับนี้ก็ก็ก็มีความสำคัญนะครับแต่ดูเหมือนกับว่าเราเราคนไทยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้คุ้นเคยกับกฎหมายฉบับนี้มาสักเท่าไหร่เพราะว่าอ่าก็ก็เรียนตามตรงนะครับก็ต้องยอมรับว่าว่าวัฒนธรรมในการรักษาความเป็นส่วนตัวเนี่ยอ่าคือคือชาติชาติอื่นเนี่ยเขาอาจจะมีมานานแล้วเราจะรู้ว่าบางทีเนี่ยเราจะได้ยินว่าเออฝรั่งเนี่ยโอ้โหเขามีความรู้สึกว่า มีความเป็นส่วนตัวสูงมากนะเราจะไปยุ่งไปจุ้นจ้านอะไรเรื่องเขา แต่เอาเป็นจริงเดี๋ยวนี้เด็กบ้านบ้านเรานะครับนะโดยเฉพาะเด็กยุคใหม่ๆเนี่ยก็เราก็จะเห็นว่าความเป็นส่วนตัวเขาสูงมากเห็นไหมครับนะเราจะเห็นว่าลูกหลานญาติพี่น้องเราเนี่ยเด็กๆเดี๋ยวนี้เราไปยุ่งอะไรก็ไม่ได้เลยโดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือเห็นไหมห้ามยุ่งเลยนะครับนะเห็นไหมเขาจะแบบโอ้โหแบบมีความเป็นส่วนตัวของเขาสูงมากนะซึ่ง บริษัทค่ายที่ดูแลทางด้านมือถือเขาก็รักษาความปลอดภัยพวกนี้ให้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นนะครับก็เรียนพี่น้องพ่อแม่พี่น้องว่านะครับเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบุคคลเนี่ยมองในเรื่องของความเป็นส่วนตัวอันนั้นมันอันเนื่องมาจากการเปิดกว้างของเทคโนโลยีนะทำให้นะครับบุคคลเนี่ยประชาชนเนี่ยหันมามองนะในเรื่องของความเป็นส่วนตัวมากขึ้นเพราะว่ามันเปิดเข้าไปดูกันได้ง่ายเหลือเกินเพราะฉะนั้นกฎหมายก็ใช้คำว่าต้องสร้างความสมดุลนะเพื่อไม่ให้ความเป็นส่วนตัวเนี่ยนะครับถูกเปิดเผยออกไปจนมากเกินไปจนเจ้าของเขาเสียสิทธิ์นะ นักข่าวนะครับสมมุตินะอันนี้พูดถึงในเรื่องของการเสนอข่าวเนี่ยกฎหมายยกเว้นนะบางเรื่องนะครับถ้าหากว่าได้กระทำการตามจรรยาบรรณนะในเรื่องของการเสนอข่าวอย่างเงี้ยกฎหมายยกเว้นไม่เป็นไรเสนอชื่อนามสกุลอะไรอย่างนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็รบกวนนะครับเราเราอาจมีความจำเป็นว่าจะต้องต้องทำการ มีความรู้เรื่องนี้ด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นผมก็ใช้ว่าทางราชการและหน่วยเกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างสมมติรายการนี้เนี่ยนะครับก็พยายามที่จะนำในเรื่องของ แนวความคิดในเรื่องของความเข้าใจครับมาถ่ายทอดให้พวกเรารับชมรับฟังกันนะเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งพวกนี้มันเป็นถึงแม้ว่ามัน เราในรุ่นผมแล้วกันนะรุ่นอายุเยอะแล้วเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยก็
อย่าพูดเช่นนั้นเพราะว่าคุณเรียกพี่ปุ้มเดี๋ยวคนจะยิ่งเดาว่าพี่ปุ้มปาปูนไหนแล้วเนี่ยไม่ได้ไม่ได้แซวเล่นค่ะต่อเลยค่ะต่อเลยค่ะ
โอเคอันนี้คนยุคเก่าแต่บางทีเราจะไม่เข้าใจนะแต่ว่า
ค่ะ
นะเรียนรู้เทคโนโลยีสมัยใหม่เห็นไหมครับเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมาด้วยระบบ ไอ ที ทั้งสิ้นนะ
ค่ะ
แอปพลิเคชันต่างๆที่เราใช้ในมือถือเนี่ยต้องให้ข้อมูลส่วนบุคคลทั้งสิ้นนะเพราะฉะนั้นถ้าเขาถามความยินยอมนะครับในระบบเนี่ยเราอย่าไปรำคาญเพราะนั่น
ค่ะ ค่ะ
กำลังทำหน้าที่ตามกฎหมายที่จะคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของเรา และความยินยอมของเรานะครับพี่น้องประชาชนนะตามกฎในทางในทางอาจจะบอกว่าในทางกฎหมายจะในความเป็นจริงเราถอนได้ทุกเมื่อนะครับนะใครโทรมาหาเราใครส่งอีเมลมาขายของเรามาขายอะไรก็ตาม
อืม ค่ะ
ถ้าเราไม่ได้ไปให้ความยินยอมไว้เขาไม่มีสิทธิ์นะครับเพราะเบอร์โทรศัพท์มือถือเนี่ยเป็นข้อมูลส่วนบุคคลของเราเขาไม่มีสิทธิ์มันกลายเป็นเหมือนเหมือนบัตรประชาชนสิบสามหลังเราไปแล้วนะเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ถ้าใครโทรมากรุณาถามเขาว่าคุณได้ข้อมูลเรามาจากไหนอ่าไม่อ่าหมายถึงว่าคนที่โทรมาแบบอ่าที่เราไม่รู้นะครับว่าเอามาจากไหนจริงๆแต่ถ้าลืมว่าเราไปหลงยินยอมไว้เมื่อไหร่
อืม
เราถอนได้ในทุกทุกเมื่อถ้าเรารำคาญเพราะกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลคือกฎหมายที่ออกมาคุ้มครองเพื่อไม่ให้รบกวนความการเป็นส่วนตัวไม่ว่า channel ไหนนะครับอีเมลเบอร์โทรศัพท์มือถือแม้กระทั่งส่งจดหมายไปที่บ้านก็ทำไม่ได้ถ้าเราไม่ยินยอมนะครับนอกจากเขาจะมีอำนาจในทางกฎหมายครับผม
ค่ะ อืมย้ำตรงนี้ดีไหมคะเชื่อว่าหลายคนไม่รู้เพราะช่วงหนึ่งที่กฎหมายประกาศใช้แรกๆเนี่ยเรามาได้ยินข่าวบางข่าวที่เป็นดราม่าด้วยซ้ำว่าเอ๊ะถ้าเราไปเจอเหตุการณ์ไม่ดีเราอยากเป็นพลเมืองเราจะพลเมืองดีเราจะถ่ายได้ไหมหรือเมื่อกี้สักครู่ดรสิทธินัยก็บอกชัดเจนว่าถ้าเราเป็นนักข่าวเราต้องการสื่อสารเราพูดได้แต่ไม่ได้พูดในส่วนที่ไปละเมิดเขาหรือไปกล่าวร้ายเขาอันนี้เป็นรายละเอียดนะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนสองนาทีที่เหลือ
ครับ
ดรนายอยากบอกอะไรเราคะ
อ๋อคืออย่างนี้ครับคือคือตอนกฎหมายฉบับนี้ที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยสองเรื่องที่คนค่อนข้างที่จะใช้คำว่าอะไรเอ่อวิตกกังวลก็คือหนึ่งการถ่ายรูปนะสองอย่างเช่นกล้อง ซี ซี ที วี ที่เราติดไว้ที่บ้านนะหรือสำนักงานเนี่ยมันต่างกันยังไงครับนะเอาอย่างนี้นะครับการถ่ายรูปเนี่ยนะครับนะถ้าถ้าจะเอาให้สบายใจก็ขอความยินยอมเขาซะก่อนครับนะอันอันนี้ก็จะไม่ผิดกฎหมายเลยว่าขอถ่ายรูปหน่อยนะไม่จำเป็นต้องเอาอะไรไปให้เซ็นนะครับนะในทางกฎหมายเนี่ยบางทีเนี่ยยินยอมด้วย ผมเรียนว่าความยินยอมมีหลายระดับซึ่งจากการตีความของผมตามกฎหมายยุโรปเนี่ยยินยอมด้วยปากเปล่าก็ได้นะครับนะก็โอเคให้ถ่ายครับให้ถ่ายก็แค่นี้ก็ได้แล้วนะหรือนะครับถ้าไม่ได้เป็นยินยอมในลักษณะนี้ ไม่ใช่อย่างนี้นะครับนะ ไปถ่ายรูปเพื่อเอาไปลงนะครับ บังเอิญติดรูปนะครับคนอื่นเข้าไปอันนี้มีคนอธิบายเยอะแยะแล้วนะครับว่าถ้าไม่ได้ตั้งใจนะครับมันบังเอิญติดไปเองอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ที่เราไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้เขาเสียหายนะครับนะอันนั้นอาจารย์หลายท่านก็ออกมาพูดแล้วว่าก็ก็อาจจะไม่ต้องรับโทษเพราะนี่เราถือว่าไม่ได้เจตนาที่จะเอาเอาเอารูปของเขาที่ติดใน background ของเราไปลงให้เสียหายนะครับนะอ่ะอันนี้เรื่องของการถ่ายรูปนะครับสองเรื่อง ซี ซี ที วี คนถามกันมาเยอะเลยนะครับการติดกล้อง ซี ซี ที วี ตามกฎหมายเนี่ยถือว่าเป็นการรักษาผลประโยชน์โดยชอบธรรมของเรานะครับถ้าบ้านเราติดกล้องถ้าเราเอาไว้กันขโมยกันคนมากระทำในสิ่งที่ไม่ชอบต่อบ้านเราอันนี้เราติดได้นะครับนะเพราะนั้นเนี่ยแต่ว่าถ้าสบายใจนะครับนะอาจจะติดเอากล้องเดี๋ยวนี้มีภาพกล้องนะครับขายเยอะแยะเลยไปบอกเขาเลยว่าเราติดกล้องอยู่เพื่อให้เขารู้นะอย่างนี้ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็มีอาจารย์หลายท่านหรือแม้กระทั่งสกสเองก็บอกออกมาบอกแล้วว่าก็ไม่ต้องติดก็ได้เพราะอันนี้มันคือผลประโยชน์โดยชอบธรรมของเรานะครับ
ค่ะ
นั้นช่วงสุดท้ายนี้ก็ฝากไว้สองเรื่องครับเท่าที่เวลา
ไม่เป็นไร เวลายังต่อให้เพราะรู้ว่าเรื่องแบบนี้คุยสั้นๆไม่ได้
อ้าวเหรอครับ
พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้จะกลับมาคุยกันต่อ
อ้าว โอเค
นะคะ
ได้เลยครับ
ใครที่ฟังแล้วรู้สึกโอ้ยยังฟังไม่สุดอะดรสิทธินัยหรือดรนายของเรานักกฎหมายที่รู้ลึกเรื่องเรื่องการบินแต่วันนี้บวกเทคโนโลยีเข้ามาต้องรู้เรื่อง พี ดี พี เอ การละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเวลาเราจะเป็นผู้ใช้บริการหรือเป็นคนทำธุรกิจอะไรคือความละเอียดอ่อนและการใช้ชีวิตในแต่ละวันวันนี้ฟ้าใสบายสิริวัลน้องขอบคุณดรสิทธินัยหรือคุณนายมากๆนะคะพี่ปุ้มสิริวัลนพรัตน์และผู้ฟังทุกคนเชื่อว่าเราได้มุมได้วิธีคิดที่เรามองข้ามไปเยอะเลยแหละพรุ่งนี้มาบอกต่อนะคะได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
งั้นพรุ่งนี้เราจะเจอกับดรนายช่วง เจ็ดนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วต่อจากนั้นเราจะเจอกับ อาจารย์ท่านหนึ่งที่เป็นนักเศรษฐศาสตร์จะมาคุยเรื่อง Deep State ใครอยากรู้ Deep State คืออะไรพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ